สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับผู้ FootballLife ครับทัศนะบรรบานด้านกีฬาฟุตบอลเจอกันทั้งสองช่องทางนะครับแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามทางแฟนเพจก็ฝากเอาไว้ เอ่อคลิปนี้ก็คงจะมาพูดในภาพรวมของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เมื่อคืนนี้ตั้งใจว่าจะพากย์คู่แมนสเปอร์กับแมนซิตี้นะครับแต่ว่าสุขภาพ ไม่ไหวจริงๆนะครับก็ตื่นเช้ามาก็มาเช็คผลสกอร์ โอ้ เป็นไปได้นะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยเพิ่งเจอกันในช่วงเดือนมกราคมนะครับประมาณต้นเดือนกลางๆเดือนหลัง เอฟ เอ คัพรอบสาม นะครับก็เป็นฝั่งของสเปอร์นำก่อนครึ่งแรก สองศูนย์ แต่ครึ่งหลังเป็นแมนซิตี้ไล่ยิงสี่เม็ดรวดนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เป็นสเปอร์ครับที่นำก่อนจากแฮร์รี่เคนนะครับอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของฮูโกโยริสครับเซฟไปถึง ห้าครั้ง มีชนเสาชนคานอีกฝั่งของซิตี้ก็ถือว่า ใช้โอกาสเปลืองอีกนัดหนึ่งสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เอ่ออาร์เซนอลพลาด แมนซิตี้พลาดด้วยสกอร์เดียวกันนะครับ นิวคาสเซิลก็เสมอ กลายเป็นว่าในกลุ่ม top four มีแค่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ชนะไป ทีมเดียว แม้ว่าจะต้องลุ้นกันจนถึงช่วงต่อเวลาทดเวลาเนื่องจาก ช่วงท้ายเนี่ยแมนยูเหลือสิบคนนะครับแต่ก็ดีพอที่จะต้านทาน เกมรุกของคริสตัลพาเลซเอาไว้ได้เก็บสามแต้มสำคัญนะครับที่สำคัญกลางสัปดาห์นี้ แมนยูมีโปรแกรมเล่นนัดตกค้างกับลีดส์ยูไนเต็ดซึ่งแมนยูจะเล่นกับลีดส์เนี่ยสองนัดรวดนะครับ กลางสัปดาห์นี้แล้วก็โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปก็คือกลางสัปดาห์นี้เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แล้วก็นัดถัดไปก็จะไปเยือนลีดส์ซึ่งถือว่า กลางสัปดาห์นี้แมนยูมีโอกาสที่จะทำแต้มขึ้นไปเท่ากับแมนซิตี้ ที่สี่สิบห้าคะแนนแต่ประตูได้เสียเนี่ยแมนซิตี้ยังดีกว่า แต่ก็นั่นแหละครับตามทางด้านจิตวิทยามันก็มีผล เพราะ แมนยูก็กดดันซิตี้นะครับส่วนอาร์เซนอลดูแล้วทรงก็น่าจะเป็นทีมที่ค่อนข้างลอยตัวอยู่พอสมควรเพราะว่า พอตัวเองพลาดคู่แข่งก็พลาดตามนะครับโดยเฉพาะแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้ก็ถือว่า ได้ห้ามหันกันนะครับมาถึงตรงนี้วันที่ หกกุมภาพันธ์ผมก็ยังยืนยันคำเดิมเหมือนที่เคยทำคลิปพูดมาใน ก่อนหน้านั้นเป็นเดือนละ ที่ผมบอกว่า หรือว่าแมนยูจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ตอนที่ผมพูดตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์มันก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าเป็นไปไม่ได้นะ ยิ่งมาตอนนี้แมนยูยิ่งรู้สึกแข็งแกร่งกว่าตอนที่ผมพูดวันนั้น ด้วยสปิริตในทีมที่เอริกเทนฮากพยายามใส่ลงไป เรียกว่าทุกคนเล่นเหมือนกับ เหมือนกับเอาเสื้อแมนยูไปทำกับข้าวอ่ะเออไม่รู้จะเปรียบยังไงคือเล่นถวายหัวว่าอย่างนั้นเถอะ คนที่เคยฟอร์มแย่ฟอร์มห่วยก็กลับมาฟอร์มดี อย่างวิกตอร์ดินเดเลฟเนี่ย ตอนนี้ก็ถูกปรับเปลี่ยนปัดกวาดเช็ดถูใหม่ ก็คือกลับมาเล่นในตำแหน่งที่ตัวเองเคยเล่นในตอนต้นของอาชีพค้าแข้งคือมิดฟิลด์ตัวตัดเกม ก็เท่ากับว่าแมนยูก็ได้อะไหล่เพิ่มนะครับในช่วงที่ ขาดคาเซมิโร่ไปเพราะว่านัดล่าสุดนี้โดนแดงโดยตรงนะครับคาเซมิโร่ก็น่าจะโดนแบนสามนัด ซึ่งสามนัดในเดือนกุมภาพันธ์แมนยูก็ไม่ได้โปรแกรมหนักอะไรนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย มีโปรแกรมที่แมนซิตี้กับอาร์เซนอลต้องตัดแต้มกันเองด้วยนะครับผมถึงบอกว่า ในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ มีโอกาสที่เราอาจจะเห็นจ่าฝูงเปลี่ยนมือ ซึ่งช่องว่างนะครับ สมมุติว่ากลางสัปดาห์นี้แมนยูชนะเอาตามทฤษฎีคุยกันสนุกสนุกก่อน ถ้าแมนยูชนะก็จะมีแต้มเท่ากับแมนซิตี้ก็จะมี สี่สิบห้า แต้ม แล้วก็จะตามหลังอาร์เซนอลอยู่ ห้า แต้ม แม้ว่าจำนวนนัดเนี่ยแมนซีกับแมนยูจะ แข่งมากกว่า อาร์เซนอลก็ตาม แต่ด้านทฤษฎีทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าแมนซิตี้มีโอกาสที่จะเจอกับอาร์เซนอลแล้วตัดแต้มกันโดยตรง ยิ่งถ้าแมนซีเอาชนะปืนใหญ่ได้ ช่องว่างมันจะเหลือแค่ สอง คะแนนทันที ผมจึงมองว่าในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทีมนำ ก็อย่าแปลกใจ แล้วถ้ามันเป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแซงขึ้นไปนำในช่วงที่แมนซีกับอาร์เซนอลงัดกันเนี่ย โอ้โห นะโลกจะสงบสุขไหมครับ สนุกสงบนะ เราเห็นการแย่งแชมป์ ไล่เบียดบี้กันขนาดนี้เนี่ย ก็คงจะ สำหรับคนที่เชียร์บอลแบบเป็นกลางคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อีกหนึ่งทีมที่ขอพูดนิดนึงนะครับ แม้ว่าผมจะไม่ได้เอามาอยู่ในลิสต์รายชื่อที่จะได้ลุ้นแชมป์ก็คือสาริกาดงนิวคาสเซิลเนื่องจากเสมอไปแล้วถึง สิบ นัด สิบ นัดเนี่ยลองเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นคะแนนสัก ห้า นัด สมมุติสมมุติว่านิวคาสเซิลชนะ จากสิบในจากห้าในสิบที่เสมอเนี่ย ก็จะได้เพิ่มมานะครับ อีกสิบแต้ม สิบแต้มบวกกับตอนนี้ของ นิวคาสเซิลคือสี่สิบ ก็จะมีห้าสิบเท่ากับอาร์เซนอล นี่ขนาดผมตัดตัดจำนวนนัดที่เสมอออกไปครึ่งนึงนะสม, สมมุติเล่นๆ เพราะตอนนี้นิวคาสเซิลคือทีมที่เสมอเยอะที่สุดในลีกคือสิบนัดและเป็นทีมที่แพ้ที่แพ้น้อยที่สุดในลีกก็คือแพ้นัดเดียว และแพ้ทีมไหนเลยครับดันแพ้ลิเวอร์พูลทีมที่ฟอร์มตอนนี้ออกนอกออกนอกโลกไปเลยไม่ใช่แค่ออกทะเล เพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลหรือแม้กระทั่งสเปอร์ที่สามสิบเก้าแต้มหลังจากชนะแมนซิตี้เมื่อคืนเนี่ย ถามว่าถ้าเรื่องทฤษฎีมันก็ยังมีลุ้นเพราะสเปอร์ตามหลังอาร์เซนอลสิบเอ็ดแต้ม สิบเอ็ดแต้มณตอนนี้ก็มันมีโอกาสหนทางยังเหลืออีกตั้ง ครึ่งเกือบครึ่ง เกือบครึ่งทางของฤดูกาลทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับ แต่ว่าเอาส่วนตัวของผมเนี่ยผมยังมองว่าอาร์เซนอลแมนซิตี้แมนยูคือสามทีมที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ อยู่ที่ว่าท้ายที่สุดใครจะได้ไป แน่นอนครับถ้าให้ผมเลือกผมก็เลือกอาร์เซนอลเพราะว่ารั้งรั้งแชมป์ ใบนี้ไปนาน แต่ถ้าเกิดว่าเลือกม้ามืด ทีมที่ไม่เคยได้เลยก็คงจะจิ้มไปที่นิวคาสเซิลกับสเปอร์ แต่อย่างที่ผมบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ย ถ้ากองหน้าเป็นพวกโป้งปิดบัญชีได้กองหน้าเจ๋งๆมาสักคนหนึ่งแม่มันน่าจะได้ลุ้นมากกว่านี้แต่กลายเป็นว่าพวกที่มีอยู่ทั้งคาร์ลอมวิลสัน แม้ทั้งอีซัก เชอริลตันอัลเมรอน แม้กระทั่งอแลงแซงมักซีแมงดูมันวูบว่าหวือหวาแต่ว่า มันไม่เฉียบคม นะครับมันไม่เฉียบคมซึ่งตอนนี้ พูดถึงความเฉียบคมเฉียบขาดเนี่ยต้องจิ้มไปที่ แมนยูแล้วนะครับลงสนามไปในยิงประตูทุกนัดเลยนะครับเรียกว่า ศูนย์ศูนย์ เนี่ยเกิดขึ้นยากมากสำหรับปีศาจแดง นะครับอ่ะก็ถือว่า เอ่อเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับ ทีมเชียร์ของข้าพเจ้าเอง ตอนนี้อยู่อันดับสิบกลางตารางพอดิบพอดีนะครับมียี่สิบเก้าคะแนนต้องบอกว่าห่างจาก top four อย่าง นิวคาสเซิลเนี่ยสิบเอ็ดแต้ม เยอะไปไหมสิบเอ็ดแต้มกับ top four ถ้าดูจากทฤษฎีมันไม่เยอะครับ <coughs> ดูจากทฤษฎีมันไม่เยอะครับ แต่ภาคปฏิบัติมันเยอะเพราะว่าฟอร์มลิเวอร์พูลกู่ไม่กลับ แล้วนักเตะที่ลงเล่นในเกมที่แพ้วูฟแฮมตันล่าสุดถ้าถามผมว่า ใครที่ ควรจะได้อยู่ในแผนการทำทีมฤดูกาลหน้าของ เจ เค หนึ่ง แอนดรูโรเบอร์สัน สอง สเตฟานไบเซติส สาม ดาวิดนูนเยส กับโคดี้กักโป และอาจจะรวมถึงโชต้าและหลุยส์ดิอาซที่เจ็บอยู่ นี่คือที่ผมมองเห็นส่วนที่เหลือเนี่ยผมบอกตรงๆนะสถานการณ์ตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกของ ในฐานะแฟนลิเวอร์พูลคนหนึ่งเนี่ยคือมีก็ได้ไม่มีก็ได้พวกที่เหลือนะ อารมณ์มันประมาณนั้นครับเพราะถ้าเกิดคุณไม่สามารถที่จะกระตุ้นตัวเองได้ เหตุผลเนี่ยหลากหลายครับบางเพื่อนๆบางคนก็บอกว่าเป็นเพราะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูล กรอบ อ่ะอันนี้มันก็มีส่วนสอง บางท่านบอกว่าอิ่มตัว ผมก็มองว่ามันก็ไม่ควรจะมีอะไรอิ่มตัวเพราะปีที่แล้วลิเวอร์พูลได้สองถ้วยเล็ก นึกออกไหมครับ อ่ะส่วนตัวผมผมมองว่าส่วนหนึ่งจากการลุ้นสี่แชมป์ปีที่แล้ว มันดันได้สองถ้วยเล็กนั่นแหละ ผมก็เลยมองว่ามันเป็นหนึ่งปัจจัยที่นักเตะอาจจะรู้สึกนอยบวกกับภาวะร่างกายที่อ่อนโรยและมาผนวกกับเหตุการณ์ปัจจุบันคือนักเตะตัวหลักสลับกันบาดเจ็บ ค่อนข้างค่อนข้างหลายหลายตำแหน่งเรียกว่าตั้งแต่หลังกลางหน้าคือเจ็บกันหมดเลยแล้วที่สำคัญเจ็บกันนานๆอย่างโชต้าอย่างสมมติ ดิอาซกับซาร่าอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งโรเบโตฟิมิโน่เนี่ยก่อนฟุตบอลโลกเราคาดหวังว่าโอเคจบฟุตบอลโลกไอ้สามคนเนี่ยมันน่าจะเป็น ขุมกำลังในแนวรุกให้ลิเวอร์พูลได้ซาร่าฟิมิโน่หรือดิอาซไม่ได้ไปฟุตบอลโลก นึกออกไหมครับผนวกกับคนอื่นๆ แต่กลายเป็นว่าพอจบฟุตบอลโลกปุ๊บไอ้สามคนนี้เจ็บ <laughs> ป่านนี้ยังไม่กลับมาเล่นเลยบวกโชต้าเข้าไปอีกหนึ่งคน นั่นแหละครับคือเหตุผลหรือบางท่านอาจจะบอกว่ามันเป็นเพราะว่าทางด้านของ เจ้าของสโมสรเนี่ยประกาศ แต่จริงๆไอ้เรื่องประกาศ ขายหุ้นขายสโมสรอะไรเนี่ย พอสื่อไปสัมภาษณ์ เจ เค สตาฟโค้ชหรือนักเตะบางคนเขาก็ให้ในให้ข้อมูลในลักษณะว่า รู้กันมาอยู่แล้ว รู้กันมาสักพักแล้วคือคือภายในเขารู้กันอยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสโมสร ถ้ามันจะ fail มันจะ fail มันจะนอยมันก็น่าจะเป็นตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่า อ่าผมไม่ทราบทุกอย่างเราเป็นแต่เพียงคนนอกเป็นแต่แฟนบอลนะครับ ก็เอามาฝากให้ ส่วนท้ายตารางนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยไปชนะอาร์เซนอลก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับสิบแปดนะครับตอนนี้ทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นเนี่ยต้องบอกว่า ก็ตรงลากไปจนถึงคริสตัลพาเลซอันดับสิบสองเอาจริงๆก็อันดับสิบแล้วไล่ตั้งแต่อันดับสิบลิเวอร์พูลลงมานะครับลิเวอร์พูลยี่สิบเก้า วิลล่ายี่สิบแปดพาเลซยี่สิบสี่นอตติงแฮมฟอเรสต์ยี่สิบสี่ นะครับเลสเตอร์ยี่สิบเอ็ดวูฟยี่สิบเวสต์แฮมสิบเก้าลีดสิบแปดเอเวอร์ตันสิบแปดบอร์นมัธสิบเจ็ดเซาท์แฮมป์ตันสิบห้า นี่แหละอยู่ในข่ายที่จะหนีตกชั้นสิบในสามทีมสามในสิบทีมที่ผมไล่มาเมื่อกี้แหละคือทีมที่จะตกชั้นฤดูกาลหน้า <laughs> ฤดูกาลนี้ฤดูกาลนี้ อ่ะทิ้งท้ายครับไปดูเรื่องของโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปกันบ้างนะครับอย่างที่บอกกลางสัปดาห์นี้นะครับคืนวันพุธเข้าเช้าพฤหัสเก้ากุมภาพันธ์ตีสามแมนยูเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอลีดส์แล้วก็ถ้าชนะได้จะมีคะแนนเท่ากับแมนซิตี้ แม้ว่าจะแข่งมากกว่าก็ตามแต่ประตูได้เสีย แมนยูก็ยังเป็นรองแต่ก็นั่นแหละครับเรื่องของจิตวิทยามันจะตามมาอย่างที่ผมบอก นะครับ ส่วนโปรแกรมสุดสัปดาห์หน้านะครับวันเสาร์ที่สิบเอ็ดวันอาทิตย์ที่สิบสองกุมภาไปจนถึงคืนมันเดย์ไนท์ซึ่งเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับลิเวอร์พูลแฟนหงแดงก็ได้พักผ่อนหย่อนใจครับเพราะว่าไม่ได้แข่งหัวค่ำไม่ได้แข่งคืนดึกวันอาทิตย์ก็ไปโน่นเลยครับกลางดึกมันเดย์ไนท์คืนวันจันทร์เข้าเช้าวันอังคารนะครับ ส่วนคู่แรกนี่เป็นเวสต์แฮมเจอเชลซีนะครับฟูลแลมฟอเรสต์เลสเตอร์สเปอร์อาร์เซนอลเบรนท์ฟอร์ด นะครับคริสตัลพาเลซไบรตันเซาท์วูฟบอร์นมัธนิวลีดเจอแมนยูเห็นไหมครับเจอสองนัดเย่าเยือนเลยแมนยูกับลีด แมนซิตี้วิลล่าครับแล้วก็มันเดย์ไนท์ลิเวอร์พูลเอเวอร์ตัน ถ้าดูจากทีมในกลุ่มหัวตารางนะครับตอนนี้ สัปดาห์หน้าเราอาจจะเห็นทีม กลุ่ม top ห้าเอาแค่ top ห้าก่อนนะไล่จนถึงสเปอร์ก่อน มีโอกาสสะดุด ไล่ตั้งแต่จ่าฝูงเลยครับอาร์เซนอลเนี่ยเจอกับเบรนท์ฟอร์ด ทีมที่เสมอเก้านัดรอง จากนิวคาสเซิล ก็มีโอกาสที่จะบุกไปแบ่งแต้มโดยเฉพาะช่วงหลังอาร์เซนอลเริ่มมีอาการสะดุดคือ ทำประตูไม่ได้ นะครับทำประตูได้ได้เฉียบขาดน้อยน้อยกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับสเปอร์เจอไปเยือนเลสเตอร์ก็ไม่แน่ เพราะสเปอร์ระยะหลังก็ฟอร์มรุ่มๆดอนๆนะครับแม้ว่าจะเอาชนะแมนซิตี้ได้เมื่อคืนก็ก็ตาม เลสเตอร์ก็กลับมาชนะได้แล้วนะครับ ส่วน นิวคาสเซิลไปเยือนบอร์นมัธเนี่ยก็ออกได้ทุกหน้าครับ รวมถึงแมนยูไปเยือนลีดส์แล้วก็แมนซิตี้เจอวิลล่าเนี่ย ระยะหลังก็วิลล่าก็ฟอร์มดีนะครับแม้ว่านัดล่าสุดจะแพ้คาบ้านให้กับเลสเตอร์แต่ตั้งแต่อูไนเอเมรี่มาคุมทีมเนี่ยก็มันดูมีระบบระเบียบอะไรมากขึ้นนะครับก็ไม่ใช่งานง่ายที่แมนซิตี้จะเอาชนะวิลล่าได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับกลางสัปดาห์ถัดไปนะครับคืนวันพุธที่สิบห้ากุมภาพันธ์ ช็อตนี้สำคัญนะครับอาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตเจอกับแมนซิตี้อย่างที่ผมบอกครับ สุดสัปดาห์ วันเสาร์ที่สิบเอ็ด สิบสองวันเสาร์เสาร์อาทิตย์ที่ที่สิบเอ็ด สิบสองจบลงอย่างไร เราไม่รู้ แต่ที่สำคัญสัปดาห์กลางสัปดาห์ถัดไปอาร์เซนอลจะเจอกับแมนซินั่นคือความเข้มข้นที่รออยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าท้ายที่สุดสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้จะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของจ่าฝูงผู้นำ ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าตามที่ผมคาดการเอาไว้นะครับอ่ะวันนี้ก็มาสรุปประเด็นของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหลังจากแข่งลงไปครบทุกคู่ทุกสนามอ้าวเมื่อคืนนี้อีกคู่หนึ่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ ชนะลีดส์ได้ก็ถือว่าหนีตายกันสนุกนะครับฟอเรสต์ระยะหลังเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำมีการเสริมทัพที่ดีด้วยโดยเฉพาะการที่ได้ผู้รักษาประตูอย่างนาบาสเนี่ยน่าจะได้มาจาก ปารีสไหมได้มาจากปารีสหรือได้มาจากบาร์ซ่าอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้หรือมาจากมาดริดผมจำไม่ได้นะแต่ เห็นหน้าเห็นตาบ่อยอยู่แต่จำทีมมาไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับในช่วงกลางสัปดาห์ก็คงจะมีประเด็นเก็บเกี่ยวเรื่องของวงในลิเวอร์พูลบ้างแล้วก็ข่าวคราวประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจก็จะหยิบยกมาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกับเพื่อนๆแฟนลูกหนังต่อไปนะครับโชคดีมีความสุขนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับผู้ Football Life ครับสวัสดีครับ ไม่มีอ่ะ